ค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้บ้านสวนก็จะมาทำ ยำผักกูดนะคะ ยำผักกูดใส่กุ้งใส่หมูสับ ส่วนผสมของเราก็จะมีผักกูด หมูสับ หอมใหญ่และกระเทียมนะคะ มะเขือเทศ อันนี้น้ำปลา หนึ่งช้อนนะคะ อันนี้เป็นน้ำยำของเรานะคะ น้ำยำ ที่เราปรุงแล้วนะคะ เป็นน้ำยำ น้ำตาลเคี่ยวนะคะ สองช้อนโต๊ะค่ะ พริก พริกโขลกละเอียด ตามชอบนะคะ กุ้งสดค่ะ ลวกให้สุกเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มยำกันเลยนะคะ ใส่หมูสับค่ะ น้ำตาลเคี่ยวนะคะ พริกตามชอบค่ะ น้ำปลาค่ะ หอมหัวใหญ่ค่ะ กระเทียมเรายังไม่โรยนะคะ เดี๋ยวเราไว้โรยตอนสุดท้ายเนาะ มะเขือเทศค่ะ แล้วก็ผักกูดนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ขาดไม่ได้เลยคือน้ำปลาร้านะคะ กุ้งค่ะ น้ำยำสูตรนี้นะคะ อร่อยมากๆเลยนะคะ จัดใส่จานเลยค่ะ โรยด้วยกระเทียมนะคะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ